ข้อพิพาทว่าด้วยว่าด้วยเขากระโดงตอนนี้ต้องบอกเป็นถึงจุดไคลแม็กซ์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ไคลแม็กซ์เมื่ออธิบดีตัดสินใจลาออกโอ้โห
ลาออกนะครับลาอธิบดีกรมที่ดินเหลืออายุราชการกี่ปีนะพี่พี่โอ
สองปี
สองปี
สองปีก็เยอะนะ
สองปี
อ่า
ครับ
นี่เป็นซามูไรเลยนะ
อ่า
เหรอ
คุณชชยาวุฒิจันทรเนี่ย
ครับ
The Last Samurai เลยเหรอ
เดอะลาซามูไรฮาคิลา
นี่ชื่อหนังนี่
ฮาราคิรีตัวเองเลย
อ่า
เหรอ
ลาออกคนเป็นอธิบดีนะฮะเป็นข้าราชการระดับสูง
เออ เออ
ในกระทรวงมหาดไทยนี่ถือว่าใหญ่มากนะ
โอ้
นี่ท่านเกิดวันที่สิบแปดตุลาคม
นี่นี่นี่
ครับ
ปีไหน
ปีศูนย์เจ็ด
อ่า
ศูนย์เจ็ดก็อีกสองอ๋อตุลาก็ได้สองปี
ก็สองสองปีไง
สองปี
และ
นะ
คุณชนาวุฒิเนี่ยทำไปเล่นไปนะเป็นสตาร์ของกระทรวงมหาดไทยนะ
ครับ อ่าเป็น สี่สิบ ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะ
นี่นี่
นู่นนู่นเอา
เป็นสี่สิบ ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นผู้ว่าที่ไหนนะครับที่แรก
นี่นี่นี่
มุกดาหาร
ครับ
อุดรธานีราชบุรี
อ่า
อืมรองปลัด
มาเป็นรองปลัดมหาดไทยและอธิบดีกรมที่ดิน
และอธิบดีกรมที่ดิน ปีที่แล้ว
ครับ
ตอนอยู่ราชบุรีเนี่ยเจอโควิดพอดีปีนั้น
อ่า
อืม
นี่แจกเงินเป็นคนแรกนะโดยใช้สภาไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ของผู้ว่ามูลนิธิ
อ่า
ครับ
สมาคมมาแหละ
อืม
ระดมเงินแล้วก็แจกชาวบ้านที่เจอโคู่วิด
จๆวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อ่า
ยื่นหนังสือลาออก
มีการยื่นหนังสือของคุณชยาวุฒิจันทรเนี่ยนะ
ครับ
ลาออกจากอธิบดีกรมที่ดินแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย
แต่ให้เหตุผลในการลาออกว่าเนี่ยต้องการเกษียณหนึ่งปีเพื่อไปดูแลครอบครัว
ครับ
ท่ามกลางกระแสนะไม่อยู่ในเหตุถูกกดดันทางการเมืองเกี่ยวกับกรณีที่ดินพิพาทเขากระโดง
ฮะ อืม คือ
ห้าพันไร่
ห้าพันไร่
มันมีที่มา
ห้าม
ที่ไป
อ่า
เพราะ มันมีที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาเพิกถอน
ครับ อืม
โฉนด
โอ้
บางแปลง
อืม
และ อธิบดีที่ดินจังหวัดเพิกถอนไม่ได้ไม่สมบูรณ์
อ่า
ต้องให้อธิบดีเซ็น
อ่า
อ๋อ
เรื่องมาถึงอธิบดี
อธิบดีไม่เซ็น
ใช่
อธิบดีไม่รู้จะเซ็นไม่เซ็นแต่มีเสียงว่ามีการกดดันไม่ให้เซ็น
พี่วี คืออย่างนี้ศาลตั้งต้นของเรื่องมันมาจากท่านอธิบดีนี่แหละ
อ่า
หลังจากศาลตัดสินท่านก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดในมาตราตามกฎหมายนะ
อ่า อืม ครับ
และให้ไปดำเนินการเพิกถอนที่ดิน
อ่า
อ๋อ
ตามคำสั่งศาล
อ่า
ก็ทำตามแล้วนี่
เสร็จแล้วที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์นั่นแหละพี่เข้าไปดูแลเสร็จก็ตามคำสั่งศาลเสนอนำร่องมาสองแปลง
อ่า อ่า อ่า
และคนที่อนุมัติในขั้นตอนสุดท้ายอธิบดีกรมที่ดิน
อ่า
เออนำร่องไปแล้ว
เพราะอย่างนี้นะจำได้ไหม
เสนอมาแล้ว
เออ
สมมุติว่าปล่อยให้อธิบดีกรมที่ดิน เซ็นอนุมัติเพิกถอน
อ่า อ่า
แล้วก็มีรองปลัดหรือปลัดเนี่ยในอนาคต ไปบอกว่ากลับคำ
อ่า
โอ้
มันก็จะเหมือนคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ไง
โอ
เจอ้เปรี้ยงเดียวนะ
เจอเปียกเดียวนะ
ถ้าถ้าฉะนั้นลาออกนักข่าวเลยไปถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ว่าตกลงกรณีที่ลาออกมาเกี่ยวพันกับที่ดินเขากระโดงเปล่า
รับประกันว่าไม่เกี่ยวพันตามที่พูดก็คือเขากระโดงอ่ะถูกกดดันอ่ะ
อ่าอ่า
อย่าไปพูดแบบนั้นเด็ดขาด
เออ
ไม่มีความกดดันใดๆนะ
ครับ
ตอนนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ขอให้อธิบดีกรมที่ดินได้ทบทวนการลาออกแล้ว
เออ
ตอนนั้น
เห็นไหมล่ะที่ไหนมีควันที่นั่นมีไฟครับ
ครับก่อนจะไปดีที่ดินรายละเอียดที่ดินเขากระโดงที่เป็นต้นตัวปัญหาเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
พี่วีพี่โอจำได้ไหม
จำได้ครับ
ตอนที่พรรค <laughs> จะไม่
อ่า
ตอนที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุมกระทรวงคมนาคม
อ่าฮะ
อ่า
มีอธิบดีคนหนุ่มสองคนลาออก
อ่าจำได้จำ
โอ้ใช่
ทั้งที่มีอนาคตแจ่มใส
มีฝ่ายกฎหมายด้วยไหม
ไม่พี่พี่วี
มี มีผอฝ่ายกฎหมายด้วย
ไม่ใช่ไม่ไอ้นี่
ใช่ด้วย
เฉพาะระดับอธิบดีนะ
สองกรม
เออ
อธิบดีกรมทางหลวงชนบท
อ่า
ถูกย้ายมาเป็นผู้ตรวจราชการ
อ่า
ดาวเกรดลาออก
เออ
ต่อมาอธิบดีกรมเจ้าท่า
เจ้าท่า
หนุ่มอยู่อายุยังน้อยอยู่
ครับ
ลาออกเหมือนกัน
เหรอ
นี่ผมจำได้
อ่า
บริหารแบบพรรคภูมิใจไทย
อ๋อ
ลาออกนี่มาเจอคนที่สามที่ลาออกสดสดร้อนๆเลยเพราะเรื่องเดียว
ครับ ครับเออ
เฉพาะมหาดไทยเนี่ยเขากระโดงครับ
เขา
เขากระโดงเลย
คือจะบอกว่าไม่เกี่ยว ก็แล้วแต่ท่านรัฐมนตรีแต่ตอนนี้ทุกคนโฟกัสว่าอธิบดีกรมที่ดินเกี่ยวกับเรื่องเขากระโดงไหม
แล้วแต่คิด
ทำไมเกี่ยวเดี๋ยวผมพามาดู
เอามาดูมหา
อ่า
นี่คือเส้นทางเขากระโดงที่เป็นประเด็นร้อน
กาพย์
อ่า
ปีสองพันร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นไง
นี่ยี่สิบห้าปีที่แล้วพี่โอไปขุดมาอีก
ใช่ ใช่เพราะมีการครอบครองที่ดินของเอกชนทับที่การรถไฟตามเส้นเขียวๆนั่นแหละครับ
ครับ
นี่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 
ครับ
กฤษฎีกาชี้ว่า
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวในเส้นเขียวเขียวเขียวเนี่ยมีสนามช้างอารีนาไหม
อ่า มีมีเดี๋ยวผมทำให้ดู
อ่า
กฤษฎีกาชี้ว่าที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินการรถไฟ
อืม
อ่า
ต่อมา
ปี สี่สี่
สู้กันต่อไปปปชก็ชี้มูลวินิจฉัยบอกว่าต้องเพิกถอนเอกสารสิทธิ์โดยเฉพาะตระกูลของนักการเมืองที่ครอบครองอยู่บริเวณนั้นแหละ
เพราะเป็นที่ดินรถไฟ
ที่พี่ช้างถามเนี่ย รถไฟ
อ่ะปีสองพันร้อยหกสิบเอ็ด
สู้กันอีกไปสู้ถึงศาลครับ
อ่า
ศาลฎีกาและมีอดีตประธานศาลฎีกาเป็นผู้พิพากษาด้วยในคดีนี้
ครับ
ให้ผู้ฟ้องคือการรถไฟเนี่ยแพ้คดี
อ่า
บอกว่าที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินของการรถไฟ
อ่า
คุณดูสิ
ปีสองพันร้อยหกสิบสาม
อ้าวต่อมามีอีกคดีหนึ่งอีกต่อไปศาลอุทธรณ์ภาคสามพิพากษาว่าที่ดินเขากระโดงอ่ะมันเป็นที่ของการรถไฟ
และคำพิพากษาอันนี้แหละ
เออ
สองสามอันนี้แหละทำให้ตอนนั้น พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
ใช่
อ๋อที่ไป
ยืนอภิปรายในสภา
ใช่
ตอนหลังก็จับมือกับพรรคก้าวไกล
อ่า
อ่าและ
เออใช่ไหม
พรรคก้าวไกลก็คุณอะไรนะ
อ่านี่สสแปดริ้ว
อ่า
เออ
ก็เลยไปยื่น
อ่า
ว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติของสสและรัฐมนตรี
คืออภิปรายด้วยและไปยื่นปปชด้วย
อ่า ต่อมา
ในปีนี้แหละต้นต้นปีเนี่ย
ในปีหกเนี่ยการรถไฟก็บอกว่าพยายามทำทุกอย่างแล้ว
อืม
ร้องไปให้กรมที่ดินเป็นผู้เพิกถอน
อ่า
ศาลตัดสินศาลปกครองกลางพิพากษาว่าที่ดินต้องเป็นคนไปเพิกถอน
อืม
โฉนด ที่ออกทับซ้อนการรถไฟ
กรมที่ดินต้องเพิกถอนโฉนดที่ออกทับซ้อนกับที่ดินรถไฟนี่ไงฮะ
เพราะ อ่า
นี่ไงอ่ะ
เพราะฉะนั้นพอยต์ต่างๆไคลแม็กซ์มาอยู่ที่ใครกรมที่ดินแล้วคนที่ดูกรมที่ดินคือใครอธิบดีกรมที่ดิน
และอธิบดีกรมที่ดินอยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร
อธิบดี
ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
รัฐมนตรี
อ่า
ใครอ่ะ
อธิบดีกรมที่ดินคนที่ลาออกนี่แหละครับ
ครับ
ชยาวุฒิจันทรเนี่ยก็เลยตั้งคณะกรรมการตามมาตราหกสิบเอ็ด
อ่า
ไปเพิกถอนตามคำสั่งเนี้ย
ครับ
เนี่ยคำสั่งที่หนึ่งหนึ่งเก้าห้า
อ่า อ่า
กับคำสั่งที่
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเก้าหก สั่งตั้งคณะกรรมการไม่พอแล้วให้ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครอง
อ่า
อืม
ชัดเจน
เพราะถือว่าที่ดินตรงนั้นมันเป็นที่ดินเอกสารสิทธิ์และต้องไปเอาอีกยี่สิบแปลงซึ่งเกี่ยวพันกับตระกูลชิดชอบถือครอง
เพราะ ถ้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครองหนึ่งห้าเจ็ดมาเลย
อธิบดีอธิบดีโดนใช่ไหม
ใช่
ถูกต้อง
นี่ไงมันเลยกลายเป็นปัญหาและมาดูนี่
ครับ
นี่คือที่ดินที่ครอบครองโดยตระกูลชิดชอบ
อ่า
ที่เขาจะเพิกถอนตามคำสั่งศาลน่ะ
ครับ
อืม
มาดูเลยว่าที่ไหนบ้าง
อืม
ครับ
เพิกถอนไปแล้วสองแปลง
อ่า
ครับ
ตอนนี้ที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ที่เราพูดพี่ช้าง
ครับ
ครับ
ทำหนังสือไปถึงผู้บริหารแล้ว
อืม
เจ้าของแล้วว่าที่ถูกครอบครองมีที่ไหนบ้าง
อ่า
นี่โฉนดแรกพี่วี
โฉนดแรกนะ
อืม
โฉนดแรกไปแล้ว
ห้าสี่ศูนย์แปดสี่ตำบลอีสาน
อืม ใบหวยเหรอ
เราจะเพิกถอนท่านมีสิทธิ์คัดค้านสามสิบวัน
อ่า
อ่า
อันที่สอง
อันดับสองแจ้งไปแล้วที่โฉนดเลขที่สองสองเก้าสี่
เออ
ถ้าท่านไม่ดำเนินการเราจะเพิกถอนท่านคัดค้านสามสิบวันและทำเรื่องนี้มาถึงอธิบดีแล้ว
แปลว่าถ้าสองแปลงนี้ถูกเพิกถอนแปลงอื่นๆจะตามมาใช่ไหม
นี่
ถูกนี่มาดูที่ครอบครอง
นี่แปลงอื่นๆแปลงอื่นๆ
แปลงแรกพี่ช้าง
ครับ
ครอบครองโดยบริษัทเคมอเตอร์สปอร์ต
อ่า อ่า
แปลงที่สองตรงเนี้ยอันนี้จากอิสลานะ
ครับ
ครอบครองโดย เคมอเตอร์สปอร์ต
อืม
ตรงนี้ อีกแปลงหนึ่งโฉนดที่ดินอ่ะหนึ่งเก้าหนึ่งหกสองเริ่มไล่ไปถึงแล้วนะ
อ่า
ครอบครองโดยเคมอเตอร์สปอร์ต
แล้วบริษัทนี้เป็นบริษัทอะไร
ถือหุ้นโดยคุณเนวินชิดชอบกับคุณกรุณาชิดชอบ
อ้าว เคมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันนึกถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์นะ
ใช่นี่เอามาดูอีกเริ่มไล่ไปแล้วนะหนึ่งเก้าหกหนึ่งหกสามอ่ะ
สี่
อ่ะ
เคมอเตอร์สปอร์ตเหมือนกัน
เอาอีกแล้ว
อันนี้ก็
เคมอเตอร์สปอร์ตสามศูนย์สองสองหนึ่ง
อ่า
อันนี้ก็
เคมอเตอร์สปอร์ต
เห็นไหมล่ะ
อันนี้คือสนามช้างใช่ไหม
นี่
สนามช้าง
เอาต่ออีก
อ่า
อ่ะนี่ครอบครองโดย
หนึ่งหนึ่งห้าห้าเจ็ดสองโอ้นี่
ครับ
นี่ชัยชนก
เนี่ย
ชัยชนก
ชัยชนกชิดชอบ
ชิดชอบแล้วก็นี่บุตรชายนี่คนนี้บุตรชาย
ใครเป็นใครนะคุณชัยชนกนี่เป็นใครอ๋อบุตรชาย
บุตรชายคุณเนวินสส
ชัยชนก
คุณเนวิน
คนปัจจุบัน
ชัยชนก
อ่า
นี่สสชัยชนกนี่ก็สสชัยชนก
ชัยชนกอีก เนี่ยเคมอเตอร์สปอร์ต
นี่เคมอเตอร์สปอร์ต
อืม
ในทั้งหมดในยี่สิบสองแปลงอ่ะปรากฏที่จะเพิกถอนอยู่ในข่ายเพิกถอนอ่ะเป็นของตระกูลชิดชอบ
นี่หมดเลยนะไล่ไล่ไปไล่ไป
เป็นเป็นโดยส่วนตัวและนิติบุคคล
ใช่
เออ
ฝ่ายกฎหมายของตระกูลชิดชอบเขาชี้แจงเหมือนกันชี้แจงไปที่อิสลานะ
ฮะ ครับ
บอกว่าที่ดินทั้งหมดที่เป็นของเคมอเตอร์น่ะ
อืม
ซื้อมาจากชาวบ้านเพื่อนำมาทำทำสนามรถซึ่งหลายแปลงมีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันมาหลายครั้งแล้ว
อ่า อ่า
อ่าอ่าอ่า
หลายครั้งแล้วนะ
อ่าอ่าต่อมา
ข้อที่สอง
ที่ดินของคุณกรุณาเนี่ยกับบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์เนี่ยก็ซื้อจากบุคคลอื่นมา
อืม
เออ
และข้อเท็จจริงลุงชัยไม่ใช่คนบุรีรัมย์
อืม
เป็นคนโน้นสุรินทร์โน่น
อ่า
ย้ายมาหากินที่บุรีรัมย์และสร้างรกรากปักฐานที่นี่
ใช่ ก็คุณชัยชิดชอบเนี่ย
อ่า
ทำเรื่องเหมืองระเบิดหินไง
ใช่
และระเบิดสร้างทางรถไฟ
อ่า
อ๋อครับ
ต่อมาโฉนดที่ดินที่ถูกกรมที่ดินพิสูจน์สิทธิ์มาแล้วเนี่ยและชี้ว่าออกโดยกรมที่ดินอ่ะมันชอบโดยกฎหมายมันมีสองแปลงเราทำมาแล้ว
เพราะนั้นข้อชี้แจงของตระกูลที่ชอบมีสามข้อนี้แหละครับ
อ่า
ใช่
เออ
และฝ่ายกฎหมายยืนยันนะ
ครับ
ถ้ากรมที่ดินไปเพิกถอนเขา
อืม
อืม
เขาจะใช้อำนาจตามกฎหมายในการฟ้องร้องกรมที่ดิน
คุณมีสิทธิ์
มีสิทธิ์
อ่า
คุณมีสิทธิ์
คุณเห็นภาพไหม
ต้องพิสูจน์สิทธิ์กัน
เรื่องของที่ดินเขากระโดงอ่ะทุกคนตั้งคำถามกับเรื่องยุติธรรมกับอยุติธรรมนี่แหละ
ครับ ครับ
พี่วี
อ่า
กระทรวงมหาดไทยมีรัฐมนตรีกี่คน
โอ้มีสี่
สี่
สี่คนพรรคภูมิใจไทยเป็น
สี่คน
สาม
อ๋อ
สามคน
จบแล้วครับนาย
แล้วจากจากเพื่อไทยหนึ่งคนก็ดูระบบรางมึงกทมอะไรวะเนี่ย
นะ กทม
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
ตอนนี้นะ
เกี่ยวกับรางเหรอไม่ใช่ดูกทมกับอะไรนะก
หรือกทม
พี่วี
ทมใช่ไหมไม่ได้ดูพวกนี้นะ
พี่วีผมว่านะใครเป็นอธิบดีกรมที่ดิน
ครับ
ถือของร้อนอยู่ในมือ
ครับ
เออนะ
ไม่ทำก็ผิดกฎหมาย
ทำก็ผิด
ทำก็นายเตะเอา
มันคล้ายๆผมนึกถึงอารมณ์นู้นนะคนไม่อยากเป็นอธิบดีกรมที่ดินกับตอนที่กระทรวงคมคนไม่อยากเป็นปลัด <laughs> ผมจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งคนไม่อยากเป็นปลัดคมนาคมเพราะอะไรผมยังงงเลยเป็นปลัดมันใหญ่นะ
ใหญ่แต่ไม่มีใครอยากเป็น
ไม่อยากเป็น
ขอขอขอถ้าให้เป็นปลัดขอเป็นกระทรวงอื่นได้ไหม
ต้องบอกว่าหมากาบเขากระโดงถึงวันนี้เข้ามาสู่ไคลแม็กซ์อีกรอบหนึ่งฮะในช่วงป่วนๆตรงนี้ส่วนเรื่องของเขากระโดงกำลังเคลื่อนไปและถึงขั้น อธิบดีกรมที่ดินไม่รู้ใจอะไรครับได้ตัดสินใจลาออกไปจากอธิบดีซึ่งเป็นอาชีพที่แบบข้าราชการทุกคนเนี่ยใฝ่หามาตลอดว่าต้องทำหน้าที่ให้ถึงวันเกษียณนะครับนี่คือทั้งหมดของเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบก เสาร์นี้นะครับต้องไปดูต่อฮะนายกกลับมาแล้วเนี่ยวิกฤตต่างๆความท้าทายต่างๆนั้นจะฝ่าไปได้อย่างไรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ